เมามันอิชิตัน ผม
สวัสดีครับ เมามันอิชิตันครับ
เทปนี้
เทปนี้ผมจะมา
ชวนพี่แฮร์รี่
ชวนพี่แฮร์รี่ไปปั้นดินน้ำมัน
กัน
กัน
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
พี่จ๋า
เทปนี้อิชิตันจะมาพาพี่แฮร์รี่ไปปั้นดินน้ำมันกัน
แล้วตะโกนพี่แฮร์รี่
พี่แฮร์รี่
ตะโกนอีกรอบพี่แฮร์รี่
พี่แฮร์รี่
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
แฮร์รี่พอ วันนี้น้องอิชิตันจะพาผมไปปั้นดินน้ำมันนะครับผมแต่การปั้นดินน้ำมันในวันนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะฮะและผมจะเสกกติกาขึ้นมาครับผม
เรามีดินน้ำมันให้ทั้งหมด15ก้อน
ครับผม
ปั้นเป็นรางเคยเล่นรางแบบว่ารางแล้วมีเป่าลูกวงกลมไหม
เคยฮะ
ฮะเรามีกฎกติกาให้3ข้อ
อ่า
15ก้อนคุณต้องใช้ให้หมด15ก้อน
อ่า
มีเวลาในการสร้าง
อ่า
30นาที
อ่า
จุดที่สูงที่สุดต้องสูงมากกว่า10เซนติเมตร
แต่ถ้า10 เซนติเมตรได้ไหม
10เซนติเมตรได้จะสูงประมาณ120เซนก็ได้
ครับผม
ใช่ตรงนี้คือหลานนะให้ปั้นแค่นี้
อ่า ครับผม
เราจะมีภาพออกให้ <laughs> มีกฎฟิกอยู่3ข้อ
ยังไงบ้างฮะ
จุดสูงที่สุดต้องสูงมากกว่า10เซนติเมตรหรือ10เซนติเมตรก็ได้
อ่ะหนึ่งแล้ว
ฮะจุดที่2คือตอนทำสำเร็จเสร็จสิ้นนะ
อ่า
มีเวลาให้เป่า1นาที
อ่า
เพื่อจะพาลูกจากจุดเริ่มต้นไปถึงเส้นชัย
อ่า
และอันที่3ต้องเป่าแบบ smooth ห้ามติดห้ามขัดทุกอย่างมันอยู่ที่หลักฟิสิกส์องศา
<laughs> ผมเรียนมาบ่อยฟิสิกส์
จริงเหรอจริงตารางธาตุธาตุแรกมีอะไรบ้าง
เหล็ก
เหล็กดีมากธาตุ2
ถ้าสองแตก
แตกคืออะไร
ถ้าแตก
ธาตุแตกประมาณนั้นโอเคคุณผู้ชมจ๋าถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
พี่แกะ ช่วยพี่แกะ นี่ ได้ไหมครับ แกะได้ไหมครับ
อ่ะคุณผู้ชมจ๋าด่านเที่ยวปารีส
<laughs> ด่านเลือกปารีส
ด่านเที่ยวปารีส
แล้วตอนนี้คือมีคนอยากมาเล่นด้วยนะครับผมเป็นน้องไมมินนะครับนี
สวัสดี่ค่ะ
ไมมินจะมาช่วยผมกับน้องอิชิตันปั้นดินน้ำมันนะ คือสิ่งที่ผมทำอยู่นี่คือผมกำลังทำให้เป็นแผ่นครับผมเพื่อเป็นถนนนะครับผม
อย่าลืมนะว่าต้องเที่ยวปารีส
ไม่มีปัญหาฮะมีนกเลยฮะ คือ บอกให้น้องทำเป็นฐานกลมๆให้หน่อย กลมจริงนะฮะ
กลมไงเขาปั้นเนี่ยหิมะ
snowman ไปแล้ว กลมจริงแต่เอาไปเป็น snowman ซะแล้ว
ไหนดูสภาพ
นี่ครับ เดี๋ยวเป่า demo ให้ดู นั่นน่ะ อีกนิดเดียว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 ได้เป่าแล้วนิดเดียวได้
อะไร ไอ้น็อตมันเสียวด้วย ตามกฎกติกาของเราคุณผู้ชมจ๋าดินน้ำมันต้องใช้หมด หมดไหม
อ่ะหม
หมดนะ
ดแล้ว
และส่วนสูงก็คือ10 เซนยกสูงตรงไหนยกสูง
อ่ะ นี่สูงสุด
10 เซนนะขอวัด
อ่ะ
6 เซนนะครับคุณผู้ชม6 เซน
อันนี้นิ้วไอ้สัตว์
อ๋อ
อันนี้เขานับกันตรงนี้
โอเค คุณน็อตเขาไม่10 เซนนะ13 เซนปารีส
หมดต้องมีปารีสผ่านปารีสขับรถผ่านปารีสนี่
ขับรถผ่านปารีสนกคืออะไร
นกคือเป็นจุดชมสัตว์เลี้ยง
และน้ำมันใช้หมดไหมสรุปหมดน้ำมัน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ใช่
โอเค
ใช้หมดแล้ว
คุณวัดแผ่นกล้องไปแผ่นกล้องไปแผ่นกล้องไป
อันนี้คือดินน้ำมันที่เราจะเป่า
อ๋อ
เราจะใช้เป็นสีเขียวนะครับผมเพื่อให้มองง่ายขึ้นนี่ จุดสตาร์ทตรงนี้
ใจเย็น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 เป่าเป่าเป่าช้าช้าเป่าช้า
ค่อยๆเป่าค่อยๆเป่า
เฮ้ย
เฮ้ย อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ถึงนี้แล้วถึงนี้แล้ว
นี่ถึงนี่แล้วถึงนี่แล้วเร็วเร็วเร็ว ค่อยๆค่อยๆระวังเด้งระวังเด้ง นิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เลยจุด15ไหมเลยจุดเลยแล้วเลยแล้ว
เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว
เลยแล้ว
ยังไงผ่านจุดนกไหม เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ไม่ตกไม่ตกราง
ตกไหมตกไหมเอาเป่ามาต่อเป่ามาต่อ
เป่าเป่าเป่าตัวเส้นใจ
เป่ามาต่อเป่ามาต่อ
จุดเส้นชัยตัวที่ใจเป่าต่อเป่าต่อ
เป่ามาต่อ
เป่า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 
เป่าเป่าเป่าสำเร็จครับคุณผู้ชมฮะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ใช้ดินน้ำมันหมดจริงๆ
ใช่ครับผมกับน้องอีกคนใช้ดินน้ำมันหมดเกลี้ยง
ครับ หมดจริงๆหมดเกลี้ยงเล
ครับผม เย้
ยอะไรกัน
ที่จะเป่าไง
อ๋อที่จะเป่า ถือว่าภารกิจนี้ของอิชิตันสำเร็
เย้
จ
แล้วดีใจเย้
คุณผู้ชมจ๋าฝากอิชิตันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคลิปหน้าจะทำอะไรติดตามที่ Sum Ma Dam ใช่ไหมลูกเมามันกับอะไรลูก
เอามันอิชิตันครับ
เมามันกับอิชิตันนะครับผมคลิปหน้าสนุกแน่
นี่ ครับ
เมามันอิชิตันครับผม